สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเราขอนำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่
Etihad Stadium.
32 ของ ฤดูกาลเลยครับ
Will you please welcome Liverpool
เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
and your Manchester City?
แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่นนี้อย่าง ลิเวอร์พูลเลยครับ
Manchester City lineup today.
ก็สืบเนื่องจาก
Number 2, Kyle Walker.
เจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ยเกมที่แล้วไป
Number 30,
พ่ายให้กับเชลซีมา
Nicolas Otamendi.
1-2 แล้วครับก็เลยทำให้
Number 14,
การแข่งขันที่เหลืออยู่เนี่ยอีก 7 นัดเนี่ยแต้มไล่ตามลิเวอร์พูลไม่ทันแล้วครับทำให้ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยอย่าง
Aymeric Laporte. Number 22, Benjamin Mendy. Number 17, Kevin De Bruyne.
เป็นทางการแล้วนะครับวันนี้
Number 21,
เป็นการดวลกันด้วยความที่เป็นศักดิ์ศรีนะครับทีมที่
David Silva. Number 26,
1 กับที่ 2 ของตารางในขณะนี้ครับแล้วก็ต้องจับตา
Riyad Mahrez.
มองฝั่งของเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ
And number 7, Raheem Sterling.
ไปแพ้เชลซีมานี่ก็แต้มกลายเป็นว่าห่างจากเลสเตอร์เหลือเพียงช่องว่าง8 แต้มเท่านั้นแหละครับแล้วก็เชลซีก็ตามไล่บีเลสเตอร์มาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นแหละครับแล้วก็ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับที่ตามเชลซีอยู่อีก5แต้มนะครับถือว่าแม้จะได้แชมป์ไปแล้วก็จริงแต่ว่าทีมที่ อยู่อันดับ2 3 4 และ 5เนี่ยกำลังแย่งชิงตำแหน่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอยู่นะครับได้ลุ้นสนุกในอีก7นัดที่เหลือแล้วครับ นี่คือ11ตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับประตูเป็นเอริสันครับกลางมีคายวอลเกอร์นิโคลัสโซตาเมนดี้อาเมริกลาป็อกเบชแบงเมนดี้ครับกลางมีโรดี้เควินเดบรอยดาบิดซิลบาครับส่วน3ประสานแดนหน้าเป็นดิยัสมาเลสกับเบียลเชซุสแล้วก็ลาฮิมเซอร์ลิงเลยครับ4-3ของแมนซิตี้ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ครับกลางมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโจโกเมสเวอร์จิลฟันไดแอนดูโรเบอร์สันครับกลางมีฟาบินโยจอร์เดนเฮนเดอร์สันจอร์จิโยไวนารุมและ3ประสานเป็นโมเมซาร่าโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ ลิเวอร์พูลก็จัดชุดที่ดีที่สุดลงดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ด้วยนะครับเอาละครับเกมเริ่มที่เอติฮัดสเตเดียมครับ แชมป์ประจำซีซั่นนี้อย่างลิเวอร์พูลบุกมาเยือนแมนซิตี้แล้วครับถือว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีแล้วครับในการที่จะได้สู้กันอีกหนึ่งแมตช์ที่เหลืออยู่ของทั้งสองทีมแล้วครับในการเจอกันในฤดูกาลนี้ <laughs> นกหวีดดังขึ้นแล้วครับโอ้โหนี่นะครับ ว่าต้องเป่าหยุดเกมก่อนครับแล้วใบเหลืองของซาดิโอมาเน่ เราดูจังหวะเข้าสกัดโอ้โหเล่น หนักเลยครับซาดิโอมาเน่ครับหยุดวอลเกอร์ พอผู้ตัดสินเห็นซิตี้ไม่ได้เปรียบก็เป่าฟาวให้เลยครับ ครับมาดูฟรีคิกของซิตี้โดยเควินเดอบรอยน์ครับ ซัดฟรีคิกสวยๆในเกมล่าสุดที่เล่นกับเชลซีแต่ว่าช่วยทีมให้ชนะไม่ได้ก็เปิดมาหม่งสกัดออกมาก่อนครับฝั่งลิเวอร์พูล เป็นบอลของซิตี้เมนดี้ จะเล่นกับสเตอร์ลิงนะครับลุยมาเองทางซ้ายแล้วชิงคืนกลับมาสเตอร์ลิงไหลแล้วหาจังหวะได้ยิงโอ้โหว่าติดของ ฝั่งลิเวอร์พูลเป็นโกเมสครับมาบล็อกไว้ได้โอ้เควินเดอบรอยน์ โอ้5 นาทีเกมเดินเร็วมากครับคู่นี้โอตาเมดี้ครับ ฝั่งซิตี้ ต้องการ3แต้มนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่า ดีกรีแชมป์ไปแล้วแต่ก็ต้องการชัยชนะต่อเนื่องนะครับโอ้โหไหลตรงนี้วัดความเร็วกันครับจะแซงได้ไหมสุดท้ายเทรนก็โอ้ยังเหลี่ยมดีอยู่ครับเบียดมาแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้โหไอเป็นลิเวอร์พูลเก็บบอลไม่ได้ เรียบร้อยให้มาฟีบิโน่ครับเข้าไปช่วยแย่ง เอาครับมาต่อซิตี้โอ้โหเร็วแต่ว่าฟานไดครับอ่านรออยู่เลยครับโรบสันคืนฟานได ไปว่าของลิเวอร์พูลบ้าง ฟีบิโน่ ชิงกับไวนาดุมกลางสองมาเชื่อมที่เฮเดสันเปิดข้ามมาถึงซาร่าครับอยู่ทางขวาซาร่าแต่ใจเปิดมาแล้วก็ขึ้นมง แมนซิตี้สกัดได้บ้าง โอ้โหแลกกันแล้วนะครับตอนนี้12นาทีแรก เกมเร็วทั้งคู่เลยครับ ก็สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่ครับแมนซิตี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นแชมป์มา2ฤดูกาลติดต่อกันนะครับพาทายกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แหละครับ วอลเกอร์ ขึ้นมาที่วอลเกอร์ก็ ซิตี้พยายามเจาะริมเส้นนะครับเปิดมาติดครับมงสกัดมาโรเบิร์ตสันโอ้จนกันแล้วมากลายเป็นผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับลิเวอร์พูลได้ ฟิร์มิโน่ ที่มานี่มาได้จ่าย จ่าย ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับมานี่แล้วเป็นบอลของซิตี้บ้าง มาเลส โอ้โหจะให้กับสเตอร์ลิงครับ โอ้ล้ำหน้าครับเจ้าตัว เหลื่อมไปนิดนึงเลยครับราฮิมสเตอร์ลิง ออกตัวเร็วนะครับ เป็นฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับโจโกเมสผ่านไป17นาทีครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 เปิดมาฟิลโนมงคืน เก็บได้ที่ไวนาดุมครับฟาบินโญเอาแล้วมาเน่หลุดมาเลยครับทางซ้ายซาดิโอมาเน่ตัดสินใจเลือกให้ฟิมิโน่1-0เลยครับซิตี้พลาดว่า จังหวะดันขึ้นสูงของไลวอลเกอร์เนี่ยเสียบอล โอ้แล้วดูไหลมาความเร็วของซาดิโอมาเน่ครับเจ้าตัวดีดให้กับฟิมิโน่แล้ว ช้าจ่อๆเข้าไปครับ1-0แล้วครับลิเวอร์พูลบุกนำซิตี้แล้วครับ โอ้โห ว่าต้องบอกว่าการประสานงานร่วมกันแล้วก็เข้าอกเข้าใจแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยแล้วนะครับ แชมป์ที่พวกเขารอคอยมาอย่างยาวนานถึง30ปีเลยครับ โอ้โห เอาละครับตอนนี้ซิตี้
Number 9, Roberto Firmino.
ตกเป็นฝ่ายตามลิเวอร์พูลอยู่1ประตูแล้วนะครับเจ้าบ้านครับโอ้เป็นจังหวะผิดพลาดนะครับเนี่ยเผลอไม่ได้นะครับ2ทีมนี้เจอกัน ทีมที่ผิดพลาดมากกว่านี้ก็ต้องยอมรับชะตากรรมแล้วครับครับแต่ว่าเกมก็ ถือว่าตามเพียงแค่1ประตูครับสำหรับเจ้าบ้านบอลยาวของลิเวอร์พูลมาอีกครั้งนึงครับวางแล้วดูมาเน่โอ้โหพอตกพื้นแล้วมันก็กระดอนสูงนะครับ เกี่ยวเล่นต่อยาก เนี่ยวอลเกอร์ไปพลาดเมื่อสักครู่ครับจังหวะเดียวครับเสียประตูเลยนะครับ คล้องอยู่ดีๆครับซิตี้ไปเหม่อวันนี้ก็โดนเลยครับเรียบร้อย ครับมาเล่นด้านข้างเรียบร้อยโลชั่นขวางลบมานี่ไล่ต่อเรียบร้อย ไปเองนะครับ ให้มาเสียครับฟาบิโยดักรออยู่เลยครับโรสัน ฟันไดให้ ฟาบิโยนะครับมาที่ฟิมิโน่ดึงจังหวะรอไปด้วยมาคืนฟิมิโน่แล้วไปในรุ่มถึงเฮนเดอร์สันแล้วยิงโอ้โห ติดเซฟของเฮนเดอร์สันแล้วครับว่าแต่ลิเวอร์พูลยังได้อยู่ โอ้โหถือว่าเซฟสำคัญเลยครับแม่ไม่เสียประตูที่2แล้วครับแมนซิตี้ เกือบโดนแล้วครับโอ้โหจังหวะทำเร็วของลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับ โอ้โหตอนนี้สถานการณ์เจ้าบ้านไม่สู้ดีนักนะครับโอ้ลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งดุดันยิ่งมั่นใจเลยครับ ลุ้นต่อเนื่องเลยครับจังหวะเต็มมุมของลิเวอร์พูลครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน นาทีที่28ครับลิเวอร์พูลลุ้นจากจังหวะเต็มมุมเปิดพุ่งเข้ามาแล้วขึ้นโขก เดี่ยวมาได้ครับซิตี้สเตอร์ลิงเอาลงมาล้วงเองเลยครับสเตอร์ลิงโดนขวางอยู่ครับต้องคืนมาตั้งใหม่ครับโอตาเมนดี้ โรดี้ โอตาเมนดี้ ลาป็อก30 นาที ของครึ่งแรกผ่านไปครับลิเวอร์พูลบุกมานำซิตี้อยู่1-0เฮซุสเล่นกับดาบิดซิลบาชิงคืน เนี่ยลั่นโอ้โดนไล่บี้ครับเอาครับลิเวอร์พูลลุยต่อ เฮเดอร์สัน นี่มาที่ซาร่าคืนเฮนเดอร์สันบังยังได้อยู่ครับ จะม้วนโอ้โหแต่เราไปต่อดูซาร่าให้มาที่อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจหยอดมาให้กับฟิมิโน่แล้วว่าโอ้ไม่ได้ขึ้นเลยครับจังหวะตัดหน้าของลาป็อกแล้วครับ แต่ว่าเทรนจะง้างหลอกเมนดี้ยังได้สเตอร์ลิง speed ควบมาเองครับนั่นแหละครับต้องไปเองครับเพื่อนไม่มีใครรอช่วยสเตอร์ลิง จะเปิดแต่ว่าติดเฮนเดอร์สันโอ้โหครับผู้ตัดสิน มีจังหวะการฟาวเกิดขึ้นแล้วเป็นซิตี้ได้ฟาวด้วยครับเอาครับลุ้น ฟรีคิกจังหวะนี้ครับของแมนซิตี้เควินเดอบรอย ต้องเน้นครับว่าเข้าสู่ ช่วงนี้นี่ถ้าตีเสมอได้ก็มุมทำอาจจะกลับมาเดิมลอยหยอดมาไกลเลยครับเอาแล้วเกี่ยวได้มาเลสคืนมาที่ซิบาแล้วมาที่มาเลสโอ้โห มาตีเสมอได้เลยครับริยาสมาเลสของซิตี้1-1ครับโอ้โหเฮ้ยสุดยอดจริงครับเล่นว่า มาเลสกับเดวิดซิลบาครับดูจังหวะเดบอยเปิดนี่ตั้งใจเลยครับให้เกี่ยวแล้วย้อนกลับมาให้แล้วดูครับมาเลสโอ้โหจบด้วยซ้ายครับตีเสมอได้1-1ครับ โอ้นี่มันเป็นเกมสุดมันจริงครับ มาสู้กันด้วยความเร็วนะครับของรูปเกมไหวพริบปฏิภาณอย่างแท้จริงครับของนักเตะทั้ง2ทีมที่เป็น AI ของ FIFA 20 เลยครับ โอ้สมกับเป็น ทีมที่แชมป์2สมัยติดแล้วก็แชมป์ล่าสุด ในฤดูกาลนี้เลยครับมาเจอกันครับเรียกว่าแชมป์ชนแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับในรายการนี้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
Goal for Manchester City, number 26, Riyad Mahrez.
นะครับเกมกลับมาเริ่มกันใหม่เลยครับด้วยสกอร์1-1ครับ ตีเสมอได้แล้วฝั่งซิตี้จาก ริยาดมาเลสนะครับ โรเบอร์สันให้มาเน่ มาเลส เนี่ยรู้ทันกันนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ นี่มีเหลืองติดตัวตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยนะครับเอามงตั้งมาเอาแล้วหนุนไปช่วยเอาครับโอ้โห กลายเป็นฟาวล์โรเบอร์สันเลยครับ ถือว่าเป็น ช่วงผ่อนเกมลงของทั้งสองทีมแล้วครับ เหลือเวลาครึ่งแรกอยู่3นาทีครับ เราดูว่าช่วงทดเจ็บนี้จะทดไปเท่าไหร่นะครับ เอาแล้วไปจ่ายเสียฟิมิโน่ปั่นแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเล่นกันยากเองแล้วก็กลายเป็นพลาดให้กับฟิมิโน่แล้วครับโอ้โหแล้วต้องชมว่าดูเจ้าตัวยิงครับ ว่า โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับซิตี้แต่ว่าโอ้เสียกันเองครับแล้วฟิมิโน่ครับดูโอกาส นี่ครับจ่ายไปมาแล้วถ่ายโอ้โหลั่นเลยครับ แล้วโดน โอ้โหเหนือชั้นเลยครับโรเบโตฟิมิโน่ครับ โอ้ปั่นนี่ น้ำหนักพอดีพอดีข้ามตัวเอเดสันแล้วมุดเข้าสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหเป๊ปโกเดล่าก็มาเสียประตูแบบนี้ครับแมนซิตี้ โอ้โหเสียแบบไม่น่าเสียแล้วครับแล้วฟิมิโน่ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยครับ เอาละครับนาทีที่44ครับลิเวอร์พูลนำแมนซิตี้ครั้งหนึ่งเป็น2-1ครับ โอ้โหเกม
Goal for Liverpool, number 9,
นำก่อน
Roberto Firmino.
ลิเวอร์พูลนำก่อนแล้วโดนซิตี้ตามตีเสมอได้ก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกในช่วงท้าย ครึ่งแรกครับ
The referee has indicated there will be a minimum of
ทดเวลา 4นาทีครับ ก็ยังได้ลุ้นสำหรับ
4 minutes of added time.
ซิตี้ ถ้าตีเสมอได้นี้โอ้โหถือว่าครึ่งแรกนี้มีถึง4ประตูนี้คือสุดมันเลยนะครับ มาดูว่าจะเร่งได้ไหมครับเฮซุสให้โรเบร์ตสันไม่พลาดครับอ่านรอโอ้แต่ว่าเสียตรงกลางแบบนี้ ย้อนคืน วอลเกอร์จะให้กับ ทางด้านมาเลสแล้วก็ เป็นจังหวะล้ำหน้าแล้วนะครับของริยาสมาเลส โอ้เตะเปิดไปนี่ก็น่าจะ จบครึ่งแรกแล้วละครับ เปิดโด่งมาเลยครับเราให้มานี่ครับเล่นด้านข้างแล้วก็ จบครึ่งแรกครับที่เอเดียสเตเดียมครับ โอ้เป็นเกมที่เล่นกันได้อย่าง ยอดเยี่ยมทั้งคู่แล้วก็สุดมันเลยครับมีประตูครึ่งแรกถึง3ประตูเลยครับเป็นฝั่งลิเวอร์พูลครับบุกมานำแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1ครับโอ้โหได้2ประตูจาก โรเบโต ฟิมิโน่นะครับนาทีที่19แล้วก็44ครับ ส่วนฝั่งซิตี้ได้ ประตูจากริยาสมาเลสเป็นจังหวะเขาทำที่ ตีเสมอได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับช็อตนั้นของแมนซิตี้เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกกันนะครับ2นาทีแรกนี่ก็เดือดแล้วครับมีใบเหลืองฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นซาดิโอมาเน่แหละครับโอ้ก็ไปเสียบสกัดนะครับเข้าบอลหนักเนี่ยใส่ทางด้านไคลวอลเกอร์แล้วนี่คือประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับ ต้องชมด้วยว่า ซาดิโอมาเน่นะครับความเร็วนี่ ฉีกแนวรับซิตี้มาได้แล้วก็เลือกครับเอาความชัวร์ครับให้กับโรเบโต ฟิมิโนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับและนี่ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของริยาสมาเลสนะครับ เจ้าตัวไปเกี่ยวบอลที่เดบรอยเนี่ยเปิดมาให้มันก็ยากแล้วนะครับแล้วไปเล่นกันตรงนั้นกับดาวิดซิลบาอยู่2คนเลยครับจนได้จบช็อตนี้มาตีเสมอได้เป็น1-1แต่ว่า พอนี่ครับมันกดดันนะครับไปจ่ายพลาดแล้วดูการยิงของฟิมิโน่ครับโอ้โห นี่มันนี่ครับจังหวะบอลมันข้ามเอเดสันแล้วก็โอ้โห ย้อยเข้าสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม2-1ครับ จบครึ่งแรกที่เอเดสเตเดียมเอาละครับสัญญาณกลับมาแล้วครับ เกมครึ่งหลังเริ่มลิเวอร์พูลได้เริ่มก่อนครับอย่าลืมนะครับคู่นี้เพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของทั้งสองทีมครับก็ รอรับชมของจริงกันได้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนู่นนะครับ วันพฤหัสบดีที่2กรกฎาคมครับค่ำคืนเวลา 02:15 น.ครับรอชมกันได้ แล้วก็ จบการแข่งขันในคู่นี้ก็จะมีพิธีการในส่วนของการรับถ้วยของลิเวอร์พูลด้วยนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันคู่นี้จะจบลงอย่างไรก็ เดี๋ยวชมพิธีการในการรับถ้วยของ แชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ด้วยนะครับของลิเวอร์พูล เอาละครับฟีร์มิโน่ให้มา ทางซ้ายเปิดเลยครับมาเน่จีเข้ามาเองตัดสินใจโยกแล้วโอ้โห โอ้ยโดนแบบนี้วอลเกอร์มาเล่น มาเน่คืนแล้วเสียจุดโทษเลยครับ โอ้โหเหมือนนี่ครับคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับวอลเกอร์ โอ้โห เข้าจังหวะแรกไม่เป็นไรแต่ว่ามีแถมนะครับแล้ว VR เช็คเรียบร้อยจุดโทษแล้วครับนั่นแหละครับ โอ้แล้วโมซาร่าดวลกับ เอเดสันถ้าเข้านี่แทบจะ หมดลุ้นเลยครับซิตี้ซาร่าจริงแล้วโอ้โหติดเซฟเอเดสันเอาครับยังอยู่ซิตี้โอ้โห ว่า เย็นครับ ซาร่ายิงดูครับว่าโอ้โหยิงก็ไม่ใช่ยิงไม่ดีครับแต่ว่าคนเซฟอย่างเอเดสันเลยครับโอ้โหยังช่วยต่อลมใจกับซิตี้ได้อยู่ครับ โอ้โหคือ3แต้มของพวกเขาในเกมนี้สำคัญมากนะครับเจ้าบ้านซิตี้ โอ้โหยังไม่เสียประตูที่3เปิดมามันก็ข้ามไปหมดครับตามมาเก็บเล่นต่อ โกเมส ให้มาแล้ว ปรับแรกไม่ดีครับเจอแซะไปได้เฮซุส ที่รับบอลด้านข้างครับข้ามมาเลยครับบ็อกเกอร์ทางซ้ายเมนดี้ มีขอเลยครับดาบิสบาชิงคืนกลับมาที่เมนดี้เอาครับหมุนเข้าด้านในโรดี้ ดาบิสบาไปที่เดอบรอยหายไปช่วงหนึ่งครับเดอบรอย โอ้โหดูครับแม่การไหลให้แล้วใช้ความเร็วมาเปิดติดโรเบอร์สันเกี่ยวมาได้ครับฟาบิโยเป็นจังหวะได้ย้อนของลิเวอร์พูลบ้างแล้วครับเฮเดอร์สัน เลือกไวนาดุมคืนมาแล้วซาร่ารออยู่ขวาตรงกลางมาถึงโอ้แล้วฟิมิโนให้กับมาเน่หลุดไปคะแนนทางซ้ายครับมาเน่เลือกฟิมิโน จะเล่นสูตรเดิมอย่างครึ่งแรกเนาะอ่านรออยู่แล้วครับเอเดสัน โอ้โหจังหวะเกี่ยวของเฮเดสันครับ แม่ข้ามไปแต่ว่า ห่างไปหน่อยแล้วมาได้ย้อนคือบ้างสเตอร์ลิง คนกับเทนาโนนะครับ เลื้อยไปด้านข้างก็เจอขวางอยู่ต้องเข้าด้านในใหม่แล้วมาต่อเลยครับที่เดบิสวาเปิดเข้ามาโอ้โหฟันได โอ้มงสกัดไว้ได้ครับแล้วลิเวอร์พูลรอสวนอยู่แล้วฟาบิโยให้กับซาร่าครับจะได้สปีดซาร่า บอลมันไม่ไปข้างหน้าไม่เป็นใจเลยครับ โอ้โหแล้วก็
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
ทางสนามมีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับฝั่งของซิตี้ครับ
number 5, Georginio
ส่งทางด้านกุดุกันลงมา แทนโรดี้
To be replaced by
ส่วนลิเวอร์พูลครับ
number 15, Alex Oxlade-Chamberlain.
ถอด จอร์จินโญ่ไวนาดุมครับออกไปแล้วก็ส่งทางด้านออเลตเชมเบเลนลงมา ครับดูเกมกันต่อครับโกเมส ผมยกให้ฟันไดครับถึงฟิมิโนลุยมาต่อเชมเบเลนแล้วเอเดอร์สันเลือกซาร่าโอ้โห ไม่ให้ไปก็ติดเมนดี้สกัดมาไม่ดีเลยครับโอ้เป็น เสียบอลง่ายไปเลยครับซิตี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลฟิมิโนจะพลิกก็เจอตามประกบแล้วนะครับฟิมิโน คือมีพื้นที่นี้อันตรายตลอดเลยนะครับทำแล้ว2ประตูด้วยในเกมนี้ครับ ลูกที่2นี่ด้วยความขยันของเต็งล้วนๆนะครับฟิมิโนแล้วก็จังหวะยิงนี่ เด็ดขาดมากนะครับ เมนดี้ ครับเบิ้ลเร็วทันทีหลุดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสเตอร์ลิงมาในกรอบเขตโทษตัดใจหักเลือดมาแล้วได้ยิงโอ้โหตรงตัวของอลิสันเบเกอร์ครับมาเลส โอ้โหถ้าไปด้านข้างนี้น่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าจังหวะบอลพุ่งมาเร็วครับ พยายามบังคับให้ตรงกรอบแล้วนะครับมาเลสมาใหม่ครับคุณดูกันโอ้เป็นบุกของซิตี้เดอบรอย อินกับวอลเกอร์มาใหม่ครับมาเลส ติดแค่นี้ขาดอยู่ฟันไดแซะ เดอะบอยตามมาเปิดมา น้ำหนักไม่ได้ครับเข้ามือของอลิสันเบเกอร์ เปิดเร็วทันทีครับ แล้วโอ้โหลิเวอร์พูลเก็บไม่ได้แต่ว่าแก้ไขได้เลยครับโกเมสย้อนคืนฟันไดเลยครับโรบสัน ที่ฟันไดไปที่เชมเบอร์เลนเอาแล้วดูสลับตำแหน่งหุบด้านในเลยครับข้ามมาที่ซาร่าเบอร์ที่เปิดซาร่าจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษซาร่าตัดสินใจเลือกโอ้โหจะดีดให้กับเพื่อนว่าแล้วโดนสกัดออกมาครับ โอ้ซาร่าไม่ยิงเองนะครับเมื่อสักครู่ โอ้โหเจ้าตัวกับว่าเลือกชัวร์ๆนะครับ คือถ้าฟิมิโน่ยิงเข้านี่ก็แฮตทริกไปเลยนะครับเกมนี้ โอ้เข้าสู่จะ ช่วง10 นาทีสุดท้ายแล้วครับคู่นี้
Substitution for Manchester City
กับข้างสนามมี
coming off the pitch,
ขยับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับริยาสมาเลส
26,
ถูกถอดออก นะครับส่ง
Riyad Mahrez.
เบร์นาโดซิลวาลงมาแทนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ
Coming onto the pitch, number 20,
จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้พักแล้วก็เป็นนาบีเกตา10
Bernardo Silva.
นาทีครับสำหรับเจ้าบ้านซิตี้ลุ้นตามตีเสมอลิเวอร์พูลครับ สกอร์จะจบลงอย่างไรก็ แล้วแต่นะครับจะมีวิธีการรับถ้วยของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ โอ้โหเสียบแต่ว่ายังไปได้อยู่แล้วดูฟิมิโน่เปิดมาให้กับเคต้าโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเกมนี้มาน่าจะปิดแล้วครับลิเวอร์พูล3-1ครับ โอ้โหสำรองลงมาแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วดูครับ ว่าฟิมิโน่อีกแล้วครับน่าจะเป็น Man of the Match ในเกมนี้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับโรเบโตฟิมิโน่นี่เจอเสียบแต่ว่าเจ้าตัวก็ฝืนเล่นต่อแล้วดูครับแม่เลือกเปิดมาให้กับ นาบีเกต้าแล้วดู เจ้าตัวนี่ กระโดดแปรนี่ บอลมุ่งพุ่งแล้วครับเนี่ยครับ โอ้เหมือนจะ กระโดด บนเล่กลางอากาศเลยนะครับเนี่ยสำหรับนาบีเกต้าเลยครับ โอ้สะใจเลยครับเย็นครับ วันจริงก็ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ พอแข่งกันนี้คืนวันพฤหัส วันที่2กรกฎาคมนะครับเวลา 2:15 น.หรือว่า ช่วงเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่3นั่นแหละครับผม แฟนๆก็ตรวจเช็ควันทำการแข่งขันกันให้ดีนะครับเดี๋ยวไปรอผิดวันนี้ก็จะรอเกอร์นะครับ สำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมนะครับ ช่วงนี้ก็ ดู การจัดลองแมชผ่านฟีฟ่ากันไปก่อนนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ เปิดมาโอ้โหไม่ดีเลยกลายเป็นว่าตอนนี้สมาธิเสียไปหมดแล้วครับฝั่งของซิตี้เลยครับ ฟิมิโน่ โอ้ถ้าผลการแข่งขันเป็นแบบนี้นี่เลสเตอร์ถ้าไปเก็บ3แต้มได้นี่ชอบใจเลยนะครับ เชเบเลนครับได้ ฟาบินโญ เล่นกับเกตาแล้วมาอีกครั้งหนึ่งเลยครับซาดิโอมาเน่เปิดมาใหม่ ช่วงท้าย ก็
Fourth official has indicated
กำลั ง ก็
there will be a minimum of 3 minutes
ถดถอยลงไปแล้วเลยครับทดเวลา3 นาทีครับ
added time.
ที่เอเดสสเตเดียม วอลเกอร์ เบร์นาร์โดซิลวา วอลเกอร์เจอไล่บี้ครับนี่ท้ายยังไล่อยู่ครับลิเวอร์พูล นาทีสุดท้ายแล้วครับ เฮซุส เบโดซิวาครับเฮซุสแล้วก็จบเกมนี้เลยครับเป็นโอ้ใน FIFA 20 ครับลิเวอร์พูลบุกมาชนะ แมนซิตี้ไปได้3-1แล้วครับผม ก็อย่างที่เรียนไว้ในช่วงแรกก็รับชมกันเพื่อบันเทิงนะครับแล้วก็เราจะมีในส่วนของ พิธีการในการรับถ้วยของ ลิเวอร์พูลด้วยนะครับให้แฟนๆได้ ชื่นชมกันไปก่อนนะครับแล้วก็ทาง Channel เก่ง PC Gamer ครับ ขอแสดงความยินดีกับทางด้านลิเวอร์พูลด้วยครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 มาครองได้ อย่างสุดยอดแล้วก็สำเร็จตามที่พวกเขามุ่งมั่นปรารถนาในฤดูกาลนี้เลยครับ นี่ครับเราจะชมในส่วนของพิธีการในการรับถ้วยของลิเวอร์พูลนะครับ รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษใน FIFA 20 นะครับ ของจริงก็ได้แชมป์ไปแล้วครับก็มาชมกันในฟีฟ่าก่อนครับบรรยากาศ รับถ้วยที่แฟนๆรอคอยนะครับ มาแล้วครับกัปตันทีมครับต้องให้ได้ชูถ้วยเลยครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเลยครับ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับขอแสดงความยินดีด้วยกับแฟนๆชาวหงแดงลิเวอร์พูลกันทุกท่านที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับผม ก็ชื่นชมยินดีกันไปครับปีหน้าฟ้าใหม่ครับทีม ก็จะต้องมีพัฒนาการในการสู้กันต่อๆไปสำหรับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกๆทีมเลยครับทุกทีมก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้ตลอดเวลานะครับ เชื่อว่าฤดูกาลต่อๆไปเนี่ยได้สู้กันอย่างสนุกสนานแฟนบอลนี่ก็จะเป็น สิ่งที่ถือว่าเป็นกำไรสำหรับผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ สำหรับตอนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนในบรรยากาศของลิเวอร์พูลครับไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ